ข้างล่างไปดูบรรยากาศการเดินขบวนให้ใกล้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลงจากสะพานลอยไปนะครับไปทางแยก สนามม้านางเลิ้งกันนะครับขณะที่ผมกำลังลงขบวนอยู่ไปเดินลงไปนะครับก็ยังมีคนจำนวนมากหางขบวนเดินเป็นแถวเต็มไปหมดนะครับที่จะไปยังสนามม้านางเลิ้งหางขบวนนี้จะเป็นเด็กนักเรียนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีเด็กนักเรียนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับเป็นเด็กนักเรียนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอเดินไปก่อนนะครับแถวนี้เป็นเด็กนักเรียนหมดเลยนะครับน่าทึ่งมากๆนะครับใครที่บอกว่าเด็กนักเรียนไม่มีนะครับวันนี้นักเรียนมาเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างจะได้ดูบรรยากาศการเดินกันนะครับ อ่านี่นะครับ บริเวณ สวัสดีครับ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  นะครับผู้ชมทักทายนะครับวันนี้ก็เดินไปอยู่บริเวณสนามม้านางเลิ้งนะครับ ตรงนี้นะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ เนี่ยก็คือบรรยากาศนะครับบริเวณ ถนนนะครับที่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับผู้ชมแวะมาทัก ไลฟ์สดอยู่ นะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้ก็คือบรรยากาศผู้ชุมนุมครับเพราะฉะนั้นผู้ชุมนุมก็ยังเยอะอยู่นะครับด้านหลังเป็น ด้านหลังเป็นกลุ่มนักเรียนมากขึ้นนะครับมีน้องนักเรียนทักนะครับถ่ายน้องนักเรียนหน่อยได้ไหมครับน้องน้องนักเรียนนักเรียนหรือนักศึกษาครับ นักศึกษานะไม่ใช่นักเรียนนะแต่หน้าเหมือนนักเรียน โอเคครับขอบคุณมากนะครับนะครับมีน้องครับ ต่อไปนี้นะครับสถานการณ์ใหม่ที่ต้องจับตามองนะครับก็คือสถานการณ์การเมืองของประเทศเราวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับณเวลานี้วันนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ใหม่เป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้คำว่าเป็น big surprise ทางการเมืองนะครับก่อน สิบสี่ ตุลาหลายคนดูหมิ่นดูแคลนว่านักศึกษาจะมาน้อยพลเอกประวิตรบอกว่านักศึกษาจะมาชุมนุมแค่ หนึ่งหมื่น แลมโบ้อีสานบอกว่าเสื้อแดงไม่มีใครมาแล้วปฏิบัติการทางจิตวิทยาของภาครัฐทั้งหมดนั้นกดดันนักศึกษาแม้กระทั่งการขนคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับขนคุณสุวิทย์พุทธอิสระขนคุณศิระเจนจาคะขนสาย hardcore กปปสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการใช้กำลังหรือแม้กระทั่งการเกณฑ์ข้าราชการหลายหน่วยงานมานั้นเป็นการแสดงพลังของฝ่ายตรงข้ามประชาธิปไตยนะครับที่ต้องการปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่ทำให้ประชาชนซึ่งต้องการรัฐธรรมนูญต้องการเดินขบวนไล่พลเอกประยุทธ์นั้นเกิดความหวั่นกลัวเกิดความหวั่นวิตกแต่วันนี้นะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นประชาชนล้นหลามนะครับมืดฟ้ามัวดินไปที่ กำลังจะไปที่เลยสนามม้านางเลิ้งและไม่ไกลจากนั้นราวๆห้านาทีจะถึงทำเนียบรัฐบาลนั้นแสดงให้เห็นว่าในที่สุดแล้วนะครับขุมพลังนะครับขุมพลังต่างๆของฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะขุมพลังของอำนาจนอกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ความ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของกองทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของข้าราชการต่างๆนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็น การใช้กลุ่มการเมืองที่เป็นกลุ่มเหมือนกลุ่มมาเฟียนอกระบบอย่างกลุ่มพุทธอิสระนั้นณเวลานี้ขุมพลังของรัฐบาลนั้นได้ หมดพลังนะครับเสื่อมสภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับนี่คือสถานการณ์ใหม่ที่ต้องจับตามองว่าณเวลานี้ สิบสี่ ตุลาหกสาม วันนี้ต้องยอมรับว่ารัฐบาลได้ใช้ขุมพลังนอกระบบทุกเม็ดไม่ว่าจะเป็นการเกณฑ์ข้าราชการนะครับเข้ามาเพื่อกดดันผู้ชุมนุมที่ถนนราชดำเนินนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการใช้ กลุ่มมวลชนสุดโต่งคุณเหรียญทองพุทธอิสระสุวิทย์สุเทพศิระนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มอิทธิพลทาง กลุ่มอิทธิพลทางการเมืองทั้งสิ้นที่มีพฤติกรรมของการสุดโต่งทางการเมืองนะครับนั้นนี้นะครับจำนวนประชาชนที่มากมายมหาศาลนั้นกำลังเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาถึงจุดที่ กำลังมาถึงจุดที่ สถานการณ์ซึ่งประชาชนไม่สนใจและไม่มีความหวาดกลัวการข่มขู่ของผู้มีอำนาจกลุ่มต่างๆต่อไปอีกแล้วนะครับนี่คือสถานการณ์ใหม่นะครับว่าในที่สุดแล้วนั้นระบอบประยุทธ์อวสานหรือยังนะครับผมเป็นหนึ่งในคนที่ยืนยันกับท่านผู้ชมมาตลอดนะครับว่าระบอบประยุทธ์นั้นน่าจะถึงการอวสานไปแล้วเพราะว่าต่อให้พลเอกประยุทธ์นั้นยังมีวุฒิสมาชิกของตัวเองอยู่นะครับต่อให้ พลเอกประวิตรยังมีอำนาจเหนือการแต่งตั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพอยู่ต่อให้พรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรนะครับยังเป็นมือไม้ของพลเอกประยุทธ์ในการรักษาอำนาจนายกต่อไปอยู่แต่รากฐานทางอุดมการณ์ของสิ่งที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์นั้นเสื่อมสลายไปหมดแล้วนะครับ พลเอกประยุทธ์เป็นสัญลักษณ์ของระบบเผด็จการนะครับที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพราะฉะนั้นความยอมรับของประชาชนมีต่ำอยู่แล้วนะครับความไม่ยอมรับของคนส่วนใหญ่คือสิ่งที่ พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถ แก้ไขได้ นะครับ พลเอกประยุทธ์เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเผด็จการที่ประชาชนไม่ยอมรับและยังไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแล้วในเวลานี้นะครับความไม่เป็นที่ยอมรับของพลเอกประยุทธ์นั้นสมทบด้วยปัญหาใหม่ในรอบหกเดือนหกปีเจ็ดปีนั่นก็คือความเป็นผู้นำที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับความเป็นผู้นำ ที่ไม่มีความสามารถนะครับความเป็นผู้นำซึ่ง ไม่สามารถจะ สื่อสารได้ความเป็นผู้นำซึ่งไม่สามารถสร้างที่ยอมรับในประชาคมโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในทางการเมืองนะครับ พลเอกประยุทธ์ยังมีอำนาจทางการเมืองอยู่จากรัฐธรรมนูญนะครับพลเอกประยุทธ์ยังมีอำนาจอยู่ผ่านการแต่งตั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพการยึดกุมกลไกราชการต่างๆที่พลเอกประยุทธ์คุมกองทัพและตำรวจในฐานะรัฐมนตรีว่าการกลาโหมในฐานะ คนควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลเอกอนุพงศ์ยังคุมกระทรวงมหาดไทยอยู่การควบคุมกลไกทางกฎหมายกลไกทางการเมืองของฝ่ายพลเอกประยุทธ์ฝ่ายพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ยังคงมีอยู่แต่กลไกทางอุดมการณ์ความยอมรับในความโปร่งใสความยอมรับในความเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม ความยอมรับในความเป็นผู้นำที่มีความสามารถนะครับความยอมรับในความเป็นผู้นำที่เป็นตัวแทนคนส่วนใหญ่ความยอมรับในแง่ที่พลเอกประยุทธ์จะเป็นผู้นำซึ่งสร้างความสามัคคีให้คนในชาตินั้นณวันนี้ได้สูญสลายไปอย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับผมคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันได้นะครับว่านายกที่เก่งหรือผู้นำที่ดีของประเทศไทยคือใครนะครับอาจจะบางคนอาจจะชอบคุณทักษิณชินวัตรบางคนอาจจะชอบคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบางคนอาจจะชอบคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบางคนอาจจะชอบพลเอกเปรมแต่ว่าถ้าถามว่านายกที่ไม่เก่งหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพที่สุดในประเทศไทยคือใครผมมั่นใจว่าเราทุกคนเห็นตรงกันว่าพลเอกประยุทธ์คือนายกที่เป็นจุดอ่อนของประเทศนะครับมีปัญหาเรื่องความสามารถนะครับมีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพมีปัญหาเรื่องความชอบธรรมรวมทั้งมีปัญหาเรื่องความไม่สามารถสร้างคะแนนนิยมในหมู่ประชาชนได้อีกต่อไปนะครับบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นเวลานี้คือบริเวณแยกนางเลิ้งนะครับจากนี้ไปข้างหลังนี้นะครับเดินเท้าไปไม่เกินสามนาทีนะครับสปีดคนเดินช้าอาจจะห้านาทีผมเดินเร็วในสามนาทีถึงทำเนียบแล้วนะครับหัวขบวนณเวลานี้ใกล้ทำเนียบมากแล้วนะครับยังมีแนวรบตำรวจสกัดขัดขวางอยู่แต่ว่าณเวลานี้ถนนพิษณุโลกจากโรงเรียนราชวินิตจนถึงทำเนียบนั้นเต็มไปด้วยประชาชนหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสัญลักษณ์นะครับว่าอำนาจของพลเอกประยุทธ์นะครับสิ่งที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์นั้นน่าจะถึงการอวสานแล้วการข่มขู่ด้วยความกลัวใช้คดีความต่างๆกับนักเรียนนักศึกษาทำมาตลอดสามเดือนไม่สามารถข่มขู่ได้รอบนี้มีการจับไผ่ดาวดินยัดคดีข่มขู่ไม่ได้มีการขนกลุ่มมวลชนจัดตั้งกลุ่มพุทธอิสระกลุ่มคุณศิระกลุ่มคุณสุเทพกลุ่มอื่นๆก็ยังไม่สามารถสกัด ความตื่นตัวของประชาชนได้นะครับนี่คือสถานการณ์ใหม่ที่แสดงเห็นว่ารากฐานทางอุดมการณ์รากฐานทางความเชื่อถือรากฐานทางความชอบธรรมรากฐานของคะแนนนิยมรากฐานของความศรัทธาของพลเอกประยุทธ์นั้นน่าจะดับสูญไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือณเวลานี้มีอยู่แค่ว่าในบรรดากองเชียร์ต่างๆของพลเอกประยุทธ์นั้นจะ ยอมปล่อยมือจากพลเอกประยุทธ์จะเลิกอุ้มพลเอกประยุทธ์จะเลิกยุติขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญและจะเลิกทำทุกวิถีทางให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกของประเทศไทยต่อไปทั้งที่สังคมไทยไปไกลจากพลเอกประยุทธ์นานแล้วหรือไม่นะครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดจากการชุมนุมของคณะราษฎรสองห้าหกสามนะครับใครที่บอกว่าประชาชนมาน้อยวันนี้ไม่น้อยมีสิทธิ์ทะลุแสนในคืนนี้ใครที่บอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์มาถึงทำเนียบรัฐบาลประชาชนกำลังจะถึงทำเนียบรัฐบาลแล้ววันนี้สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกสามประวัติศาสตร์ใหม่ของประชาชนเกิดขึ้นแล้วเขียนโดยนักศึกษาเขียนโดยเด็กอย่างเพนกวินไม้อานนท์ลุงและคนเหล่านี้ประชาชนกำลังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยรวมทั้งคนเสื้อแดงด้วยกลับมาพบกับผมศิโรตม์ ขามไพบูลย์ได้ใหม่นะครับรายการ Overview ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างครับสวัสดีครับ